น้ำกระโดดขึ้นบกผมเนี่ย เอา ต่อกัน
เปิดนี่อะไร
นี่ปลาอะไร เนี่ยหลายอย่าง
ปลานวลจันทร์ ปลานวลจันทร์ปลาดุก
ปลานิล
ปลา อะไรเปียกมันปลา
เออ อ่า
ดึง ดึงเฉยๆก็ขึ้น ดึงมันไม่หลุด จับดึงขึ้น
ปลาพวกนี้มันมีบุญนะ มันอยู่ในตลาดเนี่ยยิ่งโอ้โหดีใจเนี่ยปลาหมอเนี่ย มีลูกปลา อ้าว แตะกัน แตะกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวลา
อเวลา
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มีเวร
อัพยาปัชฌา
อัพยาปัชฌา
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน
อนีฆา
อานีฆา
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
ด้วยกันทั้งสิ้นเถิด
ด้วยกันทั้งสิ้นเถิด
อิทังโน
อิทังโน
ญาตินังโหตุ
ญาตินังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ญาตโย
ญาตโย
ขออุทิศบุญกุศล
ขออุทิศบุญกุศล
จากการที่ข้าพเจ้า
จากการที่ข้าพเจ้า
ใส่ชื่อนามสกุลเรา ได้ไถ่ถอนชีวิตสัตว์
ได้ไถ่ถอนชีวิตสัตว์
ในวันนี้
ในวันนี้
ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอกุศลผลบุญนั้น
ขอกุศลผลบุญนั้น
จงทำให้ข้าพเจ้า
จงทำให้ข้าพเจ้า
หายทุกข์หายโศก
หายทุกข์หายโศก
หมดโรคหมดภัย
หมดโรคหมดภัย
วิบากกรรมใด
วิบากกรรมใด
ๆจงวินาศสันตุ
ๆจงวินาศสันตุ
ปล่อย
สา
มา เนี่ยเหรอ
จะเหลือหรือ แม่คงคาแม่ธรณี จะมาร่วมอนุโมทนาในการลอยกระทง ก็เป็นการขอขมากับจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงจะได้มีเวรมีกรรมต่อกันเน้อความสุขความเจริญก็มีเกิดมีทั้งภาคพื้นดินทั้งภาคน้ำทั้งภาคอากาศเอาไป
สาธุ
นะ ไม่มีใครมีไฟแช็กเหรอ เทียน เอาไปเนอะ โอ้โหเห็นไหมมันทวนน้ำเห็นไหมเนอะ เออ ทวนน้ำนะ เดี๋ยวนะปุ๊บเลย
คุณชวการคะ อันนี้กระทงขนมปัง
ใช่ไหม
กระทงขนมปังปลา
เนี่ย ถ่ายแล้วเดี๋ยวมันก็จะออกนู่นแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงแม่น้ำเนี้ยแม่น้ำนี้ก็ลง ไปแล้ว ฮะ
กระทงขนมปัง
ขนมปังก็ปลากินเนี่ย
ค่ะ ปล่อยให้ปลากิน
ปลากินอ่ะ
น้ำ
ขอขมา แม่คงคา ขอความเป็นสิริมงคล เกิดมีแก่ทุกผู้ทุกคน ที่ร่วมอนุโมทนา ด้วยกันทั้งสิ้นเถิดสา
สาธุ
ได้มานี่โอ้นี่มันมาประชุมใช่ไหม นี่กระทงขนมปังนี่ไม่ถึงแม่น้ำโขงอ่ะ เด็ก ปลากินหมด นะ
ไปนี่เร็วมาก
กินหมดไม่เหลือขนมปังนะเด็กมันกินแล้ว ปลามันก็จะไม่กินดีเลย นะ เออ เต็มแล้วปลา เอา คือ นั่นไปไหนแล้วนู่นแล้วนู่นนะ มันเลาะไปเรื่อยๆเนี่ยนะ นู่นนะนู่นเลาะไปนู่นแล้วได้ไหม
ยังไงนู่นนะนู่นนะนู่นนะ นู่นนะ เออ ติดฝั่งอยู่ว่า ออกแล้ว อ่ะไป ขึ้นมาอีก
ไม่ฮะทวนอีกแล้วทวนแถวๆเนี้ย วน